สวัสดีค่ะพบกับพี่มอสตอนเย็นนะคะ จะให้น้ำนะคะให้พี่มอส ในช่วงตอนเย็นจ้านะคะพี่มอสสวัสดีครับก่อนเร็ว เดี๋ยวให้น้ำก่อนลูก เอากินน้ำก่อนครับ ครับก่อนเร็ว ครับสวย ครับ ให้พี่มอสกินน้ำนะคะช่วงเย็นๆตะวันใกล้จะลับขอบฟ้ากับพี่มอสสุดหล่อของเราจ้า ดูได้กินน้ำ สังเกตพี่มอสนะคะ ดูสะบัดหูก่อนจ้านะคะสะบัดหูคนละข้าง สองข้างก็ได้คนละข้างก็ได้ค่ะพี่มด <laughs> เล็บสีขาวตาสีฟ้าพี่มดสุดหล่อ อร่อยไหมลูก กินน้ำสายยาง อร่อยไหมครับ อร่อยไหม กินเสร็จแล้วดูค่ะพี่มดเขาจะทำยังไงโยนสายยางแล้วค่ะ เก็บใหม่ เก็บส่งแม่ใหม่เลย เก็บใหม่เลยดีๆ อ้าวไม่ถึงเก็บใหม่ เก็บใหม่ให้แม่ก่อน เก็บใหม่เลย เก็บไม้ให้แม่เลยยืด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 ตัว นั่นน่ารักมาก โอ้ย <laughs> เอาไปกินใหม่ <laughs> พี่มด บอกว่าให้เก็บแม่ให้เก็บ เก็บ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 อู้ แม่จะแกล้งผมไปถึงไหนเนี่ย ผมอุตส่าห์เก็บโยนให้แล้วนะ เอาไปใส่ปากใหม่เลยนะพี่มด เสร็จแล้วทำยังไง เสร็จแล้วทำยังไง ไปแอบก่อนถอยเลยถอยถอยแอบก่อน ถอยแอบก่อนลูกแอบก่อนแอบก่อนเร็ว แอบครับไปแอบก่อนครับ ถอยแอบก่อนลูกถอยถอยถอย ถอยครับ แอบก่อนแอบก่อนแม่จะเก็บอึให้ โอ้ย โอ้ยน่าสงสาร โอ้ยดูลูกอ้อนน่าสงสารจังเลย อุ้ย ใครทำอะไรหนู ก็แม่จะเก็บอึไงให้หนูหลบไง หลบถอยไปถอย แอบหลังต้นไม้เลย หมุนด้วยหมุน หมุนครับ หมุนถอย หมุนถอยถอยก่อน ครับ อย่างนั้นแหละ แอบตอนแอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวแม่เก็บอึก่อนอย่าเพิ่งออกมา แอบอยู่นั่นแหละอย่าเพิ่งออกมานะ น่ารักครับ แอบก่อนลูกแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนลูกแอบก่อนแอบก่อนเลย แอบดีๆ แอบก่อน จำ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  จำเลยจำครับจำ แอบอย่างนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อย่างนั้นแหละถูกต้อง จำด้วยนะครับจำด้วยนะครับ แอบดีๆแอบดีๆ แอบดีๆ ยัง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 ไม่ต้องออกมา ยังก่อนยังก่อน โอ้ยดูลูกอ่อนพี่มด <laughs> พี่มด ฮะ ออกมาลูกออกมา มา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  ออกมาออกมาออกมาได้ ออกมาครับออกมา นั่นแหละออกมาเลย ออกมาลูกออกมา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  ออกมาพอแล้วพอแล้ว เก็บเสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้วพอ ออกมารับอาหารเลย ครับก่อนเด้อ มาครับก่อนเร็ว ครับมารับรางวัลเลยครับ ครับ รับรางวัลเลยครับสวยๆ รับรางวัลแล้วค่ะ <laughs> เป็นต้นสับปะรดนะคะสำหรับเย็นนี้ ได้กินแล้วดูอารมณ์ ดูบกหูก่อน ภารกิจวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ฝากเมตตาช่วยติดตามพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ กดเป็นกำลังใจช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ยังรอคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ FC ใจดีใจบุญทุกๆท่านเมตตาจ้า คลิปนี้ พี่มอสสุดหล่อกับแม่มอสนะคะ ขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกับพี่มอสใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ